มาดูมวยคู่แรกวันนี้ทางช่อง8นะครับกดหมายเลข27ชกกันในพิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์ มุมแดงจากอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ฉัตรเงินเล็ก พัชรเยม น้ำเงิน จากอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ ธีรภัทร ศิษย์ครูชา ผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่รำเกริงมีศาสตร์ให้คะแนนก็มีวรชิตแช่มชื่นการกวินปรางสวภาแล้วก็สุนทรศรีบัวลานะครับคู่แรกพร้อมชมการชกคู่แรกเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับมาแล้วนะครับมวยดีวิถีไทยครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 เปิดหัวด้วย100 ปอนด์ร้อนวิชาครับ ฉัตรเงินเล็กพัชรยิมเจอกับธีรภัทรศิษย์ครูชาติอยู่กับมิสเตอร์ป๋องพินิจผลขันและก็พี่แจ๊สธรรมราชประสิทธิ์ดิษฐ์อำไพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องแฟนมวยทุกคนครับได้เวลาของทุกท่านแล้วครับ ขอนำทุกท่านมายังสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศสนามกีฬาธูปะเตมีดอนเมืองครับ ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยศึกมวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้กันนะครับ อาทิตย์ที่ 28 กันยายนครับเปิดหัวความมันคู่แรกตามกันเลยครับฉัตรเงินเล็กพัชรยิมครับ นักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ มีคุณนพดลภักดีศรีสันติกุลนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะมีคุณบอยเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพัชรยิมครับค่ายนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ธีรภัทรศิษย์ครูชาติครับจากบ้านเข้าชัยภูมินะครับมีคุณสมเกียรติอมรสันนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มีโทนี่ลูกมหานาคนะครับอดีตนักชกชื่อดังนะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ครูชาติครับ ค่ายนี้อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับเมืองเจ้าพ่อพญาแลครับนี่คือเปิดหัวความมันคู่แรกทางช่อง8ของเราในวันนี้ครับ
ตามไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะครับว่าคู่นี้ใครจะเป็นผู้คว้าชัยชนะไปได้ครับโดยการสนับสนุนของยาแผ่นตราเสือ11ตัวสำหรับดองเหล้าและยาดองเหล้าเสือ11ตัวชนิดน้ำแก้กระษัยบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตโดยในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ลูกหมากคุณภาพดีมากแต่ราคาถูกของบริษัทบางกอกออโตพาร์ทจำกัดคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์โทรศัพท์ก็081 889 5339ยกแรกเปิดหัวมานะครับ ตะลุมบอลกันเลยครับไม่ต้องรอกันนานครับแหมหมัดขวาไม่ถึง ตีเข่าขวาได้ครับ จังหวะมันตีได้เบาไปนิดนึง
นั่นแหละครับคุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาถ่ายทอดสดทางช่อง8มาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับฉัตรเงินเล็กพัชรยิมนะครับหรือว่าบ้านไร่มณฑาครับ แพ้คะแนนนะครับเสือก้าวนะครับที่กองทัพอากาศแห่งนี้ครับชนะคะแนนเซนจูรี่แล้วก็ล่าสุด แพ้คะแนนนะครับคิวเงินนะครับ ส่วนธีรพัฒน์สุขชูชาติครับ แพ้คะแนนเสือก้าวเหมือนกันนะครับแล้วก็มาแพ้เพชรฟูจิสิทธานเอกลูกศิษย์ของโฟกัส ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาครับ
แยกมานะครับ ดำเกิงมีศาสตร์ สับมือชกต่อครับขยับเข้าหาครับ ฉัตรเงินเล็กเอาออกแข้งซ้ายหน้าพยายามจะบวกหมัดนะครับธีรภัทร จดจดจ้องจ้องครับ เตะพับในครับเบาๆครับ ทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ครับเตะขวาไม่ถึงครับธีรภัทรจะต่อยหมัดขวานี่แม่ยังแม่นไม่พอ
เอาละครับถึงเนื้อถึงตัวแล้วครับยกแรกครับ อย่างที่เรียนไปครับดาวรุ่งรุ่นใหม่ๆครับ นั่นแหละครับประวัติใสสะอาดครับ ธีรพัฒน์กับฉัตรเงินเล็กครับราชบุรีกับ ชัยภูมินะครับแข้งขวา เนี่ยครับสับขา ฉัตรเงินเล็กพัชรายิมครับ เมื่อวานนี้ทางด้านของเพชรทองเก้านะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับแล้วครับหมัดขวาโอ้โหเดือดเลยครับ
ก็เน้นหมัดเยอะเลยนะครับธีรภัทร อันในครับในทำอะไรกันไม่ถนัดนะครับแยกออกมาครับ ยกแรกนี่ก็ปล่อยทุกอย่างแล้วเตะขวาครับพยายามบวกหมัดครับ
บนเวทีนะครับผู้ชี้ขาดดำเกิงมีศาสตร์ครับ หัวหน้าชุดเพชรนเรศวรครับเดินสายตัดสินอยู่ทางภาคเหนือ วันนี้มาทำหน้าที่อีกครั้งครับ ขวาเจอขวานะครับ ยกแรกมาก็เข้มข้นแล้วครับท่านผู้ชมใจเย็นๆนะครับ เชื่อว่าน่าจะถึงฎีกาอย่างแน่นอนครับเปิดหัวความมันคู่แรกของเราในวันนี้ครับขยับเดินเข้าไปครับทางด้านของธีรภัทร เนี่ยครับหมัดขวาถึงตัว ปลายหน้าขวางหน้าครับ นะครับมาแบบแรงๆแล้วครับหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาตามความมันครับ
ขอบคุณเพิ่มเติมนะครับสำหรับยากุมารตรากาไก่และก็พรยาเป่าคอตรากาไก่นะครับเจ็บคอเป็นแผลในปากลิ้นแตกครับเป็นยาแผนโบราณนะครับบริหารงานโดยแพทย์หญิงณัฐพานีทัศนพงศ์โทร 056271179 รวมไปถึงเหลียงเซนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายไม่เป็นสองคลองใจชายบริษัทพลัสเบล่าไทยแลนด์จำกัดโทร 0815545464
เอาละครับไปกันต่อครับบนเวทียกที่2นะครับ ฉัตรเงินเล็กกับทางด้านของธีรภัทร เนี่ยครับปรับเป็นซ้ายแล้วครับ ฉัตรเงินเล็กพัชรายิมนะครับ รุ่นน้องร่วมค่ายของเพชรทองเก้าใจเพชร แล้วก็ชายเองหรือว่าลิแล่ครับก็อยู่ที่นี่นะครับเอาแล้วครับเกาะในได้แล้วเนี่ยครับ ขยี้ที่วงในครับพยายามจะบิดออกมาแล้วครับกลางเวทีครับตีไม่ได้ดำเกิงมีศาสตร์ครับแยก
แม่ดุดันดีครับทางด้านของเจ้าธีรภัทร เดินเปิดเกมตลอดนะครับเอาเตะขาดักเอาไว้เอาเตะขวาไปเอาแข้งซ้ายของ ฉัตรเงินเล็ก ในครับ ในตีได้ไหมหาเหลี่ยมตีอยู่ครับหาเหลี่ยมตีอยู่แต่ก็คิดกันนานไปนิดนึงครับดำเกิงแยกออกมา
เลยต่อครับ ธีรภัทร ศิษย์ครูชาตินะครับดาวรุ่งจาก เมืองเจ้าพ่อพญาแลครับชัยภูมิแค่ขวาเนี่ยครับ แล้วถึงตัวขวาได้ครับเนี่ยครับพยายามจะสวนด้วยศอกแล้วครับ ฉัตรเงินเล็กพัชระยิมบิดมาเข้านี้ครับเข้าเหลี่ยมซ้ายพอดีครับ ตีแล้วขวางตีแล้วคาครับ ต้องบอกว่าถึงอาวุธแล้วนะครับ
ขยับเดินต่อครับ เตะตัดล่างไป จิ้มซ้ายเอาเตะขวามาครับ ล็อกลัด ทำอะไรไม่ถนัด ก็ยังครับยังครับนี่ครับข้างบนสู้กันดีครับแต่ข้างล่างไม่ยอมตีกัน
นะครับ ขยับเดินเหมือนเดิมนะครับแข้งซ้ายเบรกเอาไว้นะครับ ฉัตรเงินเล็กวงใน ลงเอวรัดล่างครับบิดมาครับธีรภัทรเนี่ยครับ เสยด้วยเข่าซ้ายอีกทีนะครับ โอ้โห หาด่วนชวนทะเลาะแล้วครับ ทางด้านของธีรภัทร ศิษย์ครูชาติเนี่ยครับหมัดขวาอ้าวอ้าว นั่นแหละครับ วงใน หัวที่วงในครับรัดล่างลงเอวแล้วครับ ฉัตรเงินเล็กพัชระยิมนะครับ ตั้งรับมากเกินไปก็ไม่เป็นผลดีนะครับแข้งขวานำเข้าไปก่อนแล้วครับขวาแล้วก็ถึงตัวแล้วครับ ด่วนชวนทะเลาะที่วงในดูนะครับรัดล็อกสบายแรกครับวงในก็ยังตีกันไม่ชัดแล้วครับ
เปิดเกมดีเหลือเกินนะครับ ธีรภัทร เนี่ยครับยังโยกไปต่อ ออกแข้งซ้ายหน้าสูงครับถีบซ้ายครับฉัตรเงินเล็ก ธีรภัทรเดินชนไปเรื่อยครับนี่ครับหนัก 1-2 แล้วตีเข่าขวาครับ มีถีบบ้างมีเตะบ้างแล้วก็มีหมัดบ้างนะครับเป็นใบนำทางไปก่อนนะครับ
แยกออกมาครับ วงในนี่ต้องบอกว่าเนี่ยครับ นั่งกันอย่างเดียวแล้วครับทางด้านของ ฉัตรเงินเล็กหมดยกที่2ครับชมโฆษณาสวยๆเดี๋ยวกลับมา
กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เดินเปิดเกมตลอดนะครับทางด้านของธีรภัทรขยันเลยแหละครับ มีอาวุธนำด้วยครับ รับเยอะไม่ได้แล้วนะครับทางด้านของฉัตรเงินเล็กครับในยกนี้ครับ ขอบคุณนะครับก่อนชมยกต่อไป จากอุปกรณ์มวยอาวุธนะครับสุดยอดอุปกรณ์มวยที่ถูกออกแบบและผลิตขึ้นโดยคนไทยเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของอาวุธมวยไทยให้แก่นักมวยไทยทุกคนอย่างแท้จริงอุปกรณ์มวยอาวุธอุปกรณ์มวยของคนไทยเพื่อมวยไทยรวมไปถึงโคคาโคล่าหาดทิพย์ภาคใต้ 14 จังหวัดโดยท่านพลตรีพัชระรัตนกุล
เอาละครับไปกันต่อครับบนเวทีครึ่งทางยกที่3นะครับ ทางด้านของ ฉัตรเงินเล็ก นั่นแหละครับต้องโต้ต้องเถียงนะครับต้องสู้แล้วครับตอนนี้2ยกที่ผ่านมาไปต่อยเกมรับนะครับถีบไว้ครับ ในขณะที่ธีรภัทรครับดาวรุ่งอนาคตดีครับจากชัยภูมินะครับเมืองเจ้าพ่อพญาแลนะครับ ท้าดวลชวนทะเลาะที่วงในตีได้ไหมครับแม่สามเหลี่ยมมุมระฆังครับยังตีไม่ได้กรรมการแยกออกมาเอาละครับ ต้องเดินแล้วครับทางด้านของฉัตรเงินเล็กครับช้าไม่ได้แล้วครับ
แม่นี่ก็จะเดินไปหน่อยนะครับโอ้แข้งซ้ายดีครับมีอัดฉีดให้ 30,000 นะครับ สำหรับฉัตรเงินเล็กเอาซ้ายเอาแข้งซ้ายทำงานดีครับเอาซ้ายอีกทีนึงครับธีรภัทรถึงตัวครับตีเข่าขวาครับฉัตรเงินเล็กแม่ไปลงเอวซะเอาพยายามหาเหลี่ยมตีโดนเข่าครับเข่าขวามาครับขวาอีกทีนึง
เนี่ยครับ หัวหลุดออกไปนอกเชือกนะครับกรรมการต้องดันมาใหม่ครับกลางเวทีเอาละครับแข้งขวาครับแม่พออัดฉีดมาครับยาบำรุงหัวใจมานี่เดินเลยครับทางด้านของฉัตรเงินเล็ก
กระตุ้นได้ดีเลยนะครับเงินอัดฉีดเนี่ยครับ ถือว่าเป็นยาฉีดนะครับไม่ใช่ยาชาครับ ขยับเข้าไปครับ แข้งซ้ายหน้าครับ เตะขาครับแต่ว่าถึงตัวอีกแล้วครับธีรภัทรถึงตัวเอารัดเอวตีเข่านะครับทางด้านของ นักชกมุมแดงนะครับฉัตรเงินเล็ก
เอาละครับแข้งขวาลำตัวครับ เน้นเน้นแน่นแน่นแล้วครับแล้วก็ดันเททิ้งไปเลยครับทางด้านของฉัตรเงินเล็ก ธีรภัทรลุกขึ้นมาเอาละครับตั้งการขยับเดินเข้าไปครับโดนหมัดซ้ายโดนแข้งซ้ายครับโดนหมัดขวาแล้วโดนแข้งซ้ายนะครับ ดูนะครับ จ้องหน้าแล้วครับ ฉัตรเงินเล็กแต่ว่าในเนี่ยครับแกไปลงเอวอย่างเดียวแล้วครับ
ใส่สีหน้าแววตาแก ยังดูแบบกักๆอยู่นะครับสู้พลางถอยพลางครับฮุกขวาพยายามจะเตะซ้ายครับ ธีรภัทรดูสายตาความมุ่งมั่นครับเอาเตะขวาไปก่อนครับโอ้ยจับมา กรรมการแยก
ไปโดนแข้งนี้ครับ ด้านล่างลูกพี่น่าจะเป็นอนุภาพศิษย์ครูออสแล้วครับ ยืนอยู่ด้านหลังด้านล่างนะครับทางด้านของธีรภัทรศิษย์ครูชาตินะครับ ในทีมของท่านนายกสเตทนะครับสากุลรัตนาซึ่งวันนี้มีศิลปะไทยครับ หรือว่าสอนศิษย์ป้อสมานเดิมครับจำเก่านะครับ มาขึ้นเวทีครับ เอาละครับเป็นด่านอันตรายครับรุ่นน้องแล้วครับอย่างทางด้านของอัญชันนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยติดตามครับเนี่ยครับ ในแกลงเอวอย่างเดียวรัดล่างอย่างเดียวครับ บิดมาบิดได้ไหมโอ้ยไปหัวซุกหัวซุนอีกแล้วครับ
การทรงตัวไม่ดีนะครับจัดระเบียบร่างกายยังไม่เนียบพอครับพักก่อน ตามต่อนะครับเข้มข้นเลยนะครับ จังหวะรัดหมุน เตะซ้ายครับเนี่ยครับต้นๆดีเหลือเกินนะครับทางด้านของฉัตรเงินเล็ก แต่ปลายๆเนี่ยมาถอยอีก เดินก็เดินดีอยู่แล้วนะครับเอาตามต่อนะครับขอบพระคุณการสนับสนุนของกาแฟตราคอฟฟี่ฟาร์มด้วยนะครับกาแฟตราคอฟฟี่ฟาร์มอร่อยเข้มเต็มรสกาแฟชุมพรมีให้เลือกหลายรสชาติสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อไปที่ 672216 ครับ
เอาละครับก่อนที่จะตามยกนี้ครับ ขอเชิญชมนะครับศึกสถานบางกระทุ่มครับบริเวณหน้าสถานีรถไฟบางกระทุ่มนะครับอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกครับวันจันทร์ที่6ตุลาคมนี้ครับ จัดโดยโบออแกไนนะครับประกบคู่โดยเมธาอิทตัดสินโดยชุดเพชรนเรศวรนะครับอาจารย์ดำเกิงมีศาสตร์ครับสนับสนุนโดยท่านสจวิชิตอ่องละออนะครับมวยดีวิถีไทยนะครับให้การสนับสนุนบนเวทีครับลุยต่อครับ ยกที่4ครับ ยกที่4นะครับเปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้ฉัตรเงินเล็กกับทางด้านของธีรพัฒน์ ตอนนี้ต้องบอกว่าอัดฉีดยาบำรุงตับยาบำรุงหัวใจโอ้ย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  ไม่นับครับโอ้โหรอดวุดวิดแล้วครับ
เอาละครับ หมัดโดนนะโดนแน่นะครับ แต่ว่ามันรุนแรงพอที่จะเป็นจังหวะนับหรือเปล่านะครับ เตะขวาครับทางด้าน ธีรพัฒน์ขวางเอาไว้ขวางเอาไว้ทำอะไรไม่ถนัดก็แยกออกมา
เอาละครับถ้านับนี่ตู้เอทีเอ็มแตกแน่นอนครับเอาละครับหมัดแล้วครับตอนนี้เสริมหมัดแล้ว ทางด้านของฉัตรเงินเล็ก พัชรายิมครับกับอัดฉีดก้อนมหึมาครับ100,000 บาทนะครับ เนี่ยครับแข้งขวา เอาละครับ ที่ผ่านมายังไม่เสริมหมัดยังไม่ต่อยหมัดแล้วครับทางด้านของฉัตรเงินเล็ก ต่อยหมัด ชุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาต้องบอกว่าหัวใจหล่นมาอยู่ตาตุ่มเลยนะครับเอาละครับมาเดินแล้วครับ นั่นแหละครับอัดฉีด100,000นะครับ อัดฉีด100,000ครับให้ทางด้านของฉัตรเงินเล็กดูว่าจะได้หรือไม่ได้ครับลุ้นกันแล้วครับ
โอ้ไปโดนแข้งขวาครับ ไปโดนแข้งขวาครับ เดินต่อยแล้วทำดีนะครับเนี่ยครับเป็นซะอย่างนี้ครับ อาจจะเป็นแผนหรือเปล่าครับพยายามเตะขาครับเอาบิดมาตีเข่าขวาได้ครับ ของมันโดนกันได้แยกออกมาครับกรรมการ
นั่นแหละครับเกมกระเตื้องขึ้นมาแล้วครับทางด้านของฉัตรเงินเล็กยกนี้นะครับ แต่ว่าจะต่อเนื่องหรือไม่เอาละครับมา โอ้โหดูนะครับ วงใน ไม่ลงเอวแล้วครับเข้าขวาเหน็บเข้าไปไปเอียงข้างอีกครับทางด้านของฉัตรเงินเล็กเนี่ยครับตีได้แล้วครับธีรพัฒน์เอียงข้างให้ครับแข้งซ้ายได้ไซได้บิดได้เสียวแล้วครับอย่างนี้ครับอ้าวล้มอีกครับ โอ้โห
โอ้ โดนเตะขานะครับเนี่ยครับเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับ เอาเตะซ้ายดักเอาไว้ครับโดนแข้งขวาคืนครับ แต่ไอ้ทรงตรงนี้นี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับ ผลัดกันได้ผลัดกันโดนแหละเดินเข้าหานะครับ ธีรพัฒน์เอาจับครับ ต่างคนต่างตี หมุนออกข้างมาตีเข่าซ้ายอ้าวแม่
โอ้โหเนี่ยครับเกิดอะไรขึ้นกับทางด้านของธีรพัฒน์นะครับยกนี้ครับ ตอนนี้บรรยากาศในสนามเวลานี้วุ่นวายแล้วครับ โอ้ กลายเป็นยกที่ดีของทางด้านของฉัตรเงินเล็กเลยครับแยกออกมาครับดำเกิงมีศาสตร์กับช่วงเวลาที่เหลืออยู่นะครับ นั่นแหละครับธีรพัฒน์แข้งขวาอัดเข้าไป โอ้เข้มข้นเร้าใจแล้วครับเปิดหัวความมันครับ ไปชมสิ่งดีๆที่น่าสนใจครับเดี๋ยวกลับมาติดตามนะครับยกสุดท้ายครับ
กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับดูภาพช้าครับเนี่ยครับหมัดขวาครับแล้วก็แม่ดูก็โดนบางๆนะครับเสียหลักด้วยนะครับ แล้วก็มาโดนจังหวะนี้ครับแม่โดนเตะขาหน้าครับ เป็นไปได้หมดนะครับแฟนมวยครับ โอ้ กลายเป็นคู่ดีไปเลยนะครับเปิดหัวมวยดีวิถีไทยวันนี้ครับขอบพระคุณข้าวเกรียบกุ้งฟูชิ3รสชาติรสสาหร่ายรสดั้งเดิมรสบาร์บีคิวและสินค้าใหม่ฟูชิเอ็กซ์ข้าวเกรียบแผ่นใหญ่รสกุ้งคั่วพริกเผ็ดและรสแจ่วฮ้อนรสชาติใหม่สไตล์อีสานกรอบเต็มร้อยอร่อยเต็มคำครับโดยบริษัทไพบูลย์โปรดักต์จำกัด 028138001-3 ตอนนี้มีอัดฉีดให้กับทางด้านของมุมแดงฉัตรเงินเล็กพชรยิม 500,000 บาท
โอ้โหนะครับ ก่อนใหญ่แล้วครับแล้วครับตามกันต่อแล้วครับยกสุดท้าย3 นาทีสุดท้ายครับ เปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้ต้องบอกว่าเร้าใจครับ แล้วครับลุยต่อครับ ทางด้านของฉัตรเงินเล็ก พัชรยิมเนี่ยครับโดนตัดล่างล้มอีกแล้วครับ โดนตัดล่างล้มอีกแล้วครับทางด้านของ ธีรพัฒน์สิทธิ์ครูชาตินะครับ ในทีมของท่านนายกสเตทนะครับแล้วก็อนุภาพสิทธิ์ครูออส มาลุยไป ต้องบอกว่ามาถึงตรงนี้หายใจไม่ทั่วท้องแล้วครับ
โอ้โห ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ พยายามจะเดินเข้าหานะครับโอ้คนหนึ่งเตะบนคนหนึ่งเตะล่างมีหมัดด้วยนะครับโอ้ยมายกนี้มาหลายอย่างครับทางด้านของ ฉัตรเงินเล็กครับ 500,000 บาทโอ้โห คือต่อย5 ปีไม่รู้จะเก็บได้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดรับค่าตัวอย่างเดียวนะครับ
นั่นแหละครับเอาละครับใส่ไปครับ โอ้โหเนี่ยครับแกเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนครับ ทางด้านของ ฉัตรเงินเล็กนะครับ โอ้น้องก็มุ่งมั่นดีเหลือเกินครับผลการชกจะออกมาอย่างไรเราไม่รู้นะครับแต่ว่าสู้ได้ใจนะครับอย่างนี้สู้ได้ใจครับ
มันต้องหัวใจต้องมาก่อนครับ ละครับ แล้วก็บรรยากาศทางมุมแดงก็ต้องมาหยุดเชียร์นะครับ ขยับเข้าไปครับคนหนึ่งเตะบนคนหนึ่งเตะล่างเอาเตะขวาไปครับกระโจนเตะซ้ายครับแล้วก็มาตีขวาได้นะครับเอาหัวทิ่มออกไปเอาแหมหลุดออกไปนอกเชือก แล้วตัวเองหลุดไปไกลกว่าครับไม่เป็นไรครับ ขาขยับไปต่อครับ เดินครับ ถึงตัว แล้วก็แหมลักษณะการจับนี่ไปฝึกจับใหม่ครับคือเข่านาตีได้นะครับ แยกออกมาครับ
นั่นแหละครับ ต้นในทางด้านของฉัตรเงินเล็กแกไปลงเอวได้เยอะแล้วครับ เอาละครับแพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ว่าสู้จนถึงที่สุดนะครับ ได้ใจท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยที่รับชมการถ่ายทอดสด ไปแล้วนะครับวันนี้2ช่องทางครับเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือช่อง8หมายเลข27แล้วก็แอปพลิเคชันของพรายทีวีครับเสิร์ฟความมันกันจากสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศแห่งนี้แหละครับ ลุยเต้าครับ ชนิดที่ต้องบอกว่าหยุดไม่ได้เลยครับทางด้านของฉัตรเงินเล็ก
ทำไปเล่นไปครับไม่รู้จะออกหน้าไหนเหมือนกันนะขยับเตะขาครับอ้าวเนี่ยครับ ล้มทั้งยืนครับ ทีมงานโบกต่อครับเอาแบบแม่ไม่ต้องหันดีหันขวางครับแน่วแน่ แหมเตะวืดครับ โอ้ยกระโจนเข้ามาโดนขาขวาครับ เนี่ยครับการตัดสินใจไม่เด็ดขาดอ้าว ไปต่อครับหยุดไหมหรือยังไงเอาอะไรสักอย่างหนึ่งครับจะหยุดก็หยุดเลยครับ จะเดินก็ต้องเดินต่อ
น่าจะพอแล้วครับ นั่นแหละครับก็ลังเลแล้วครับ หันไปมองพี่เลี้ยงแล้วครับว่าจะเอายังไงครับตัวเองนี่ตัดสินใจได้ไม่แน่นอนครับเอาแล้วครับจบแล้วครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวไปแล้วครับเปิดหัวความมันคู่แรกของมวยดีวิถีไทยในวันนี้ครับ ลุ้นกันระทึกเลยทีนะครับเดี๋ยวรอการตัดสินแล้วก็ชูมืออย่างเป็นทางการนะครับจากกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านแล้วครับวรชิตแช่มชื่นครับ การตะวินปรางสาวภาครับแล้วก็สุนทรศรีบัวลาครับไปสุดท้ายครับ รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือครับทางด้านของธีรพัฒน์สิทธิ์ภูชาติครับ นั่นแหละครับเฉือนชนะคะแนนทางด้านของฉัตรเงินเล็กไปต้องบอกว่าหัวใจแทบวายครับ
มวยดีวิถีไทย